สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีเมษทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายน 2568 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไป ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ดวงของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายน 2568 จะเป็นอย่างไร ว้าว 3 ถ้วย การมีข่าวดีการได้เฉลิมฉลอง แล้วก็ 9 ดาบ High Priestess 3 ดาบ ราชินีถือถ้วย ราชาถือไม้เท้า 6 ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า Judgment The Wheel of Fortune จากหน้าไพ่นะคะ คุณน่าจะเจอกับ ความกดดันมากๆ ความเครียด การถูก บูลลี่ หรือ เป็นช่วงเวลาแย่ๆสำหรับคุณก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาก็คือ คุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนชอบให้โอกาสคน ช่วยเหลือคน แล้วก็มองคนอื่นในแง่ดีค่ะ แล้วก็มองโลกในแง่ดี ไม่ได้คิดร้ายกับใครเลย เป็นคนจิตใจดีมากๆ แต่ด้วยเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่าง ด้วยความที่มีคนอิจฉาริษยา มีคนที่ดูเห็นคุณแล้ว แล้วก็การอยากเหมือนคุณเนาะ ก็อาจจะบูลลี่ ชอบใส่ร้ายป้ายสี มองคุณในแง่ลบ แล้วก็ นินทาลับหลัง ใส่ร้ายใส่ความคุณ ทำให้คุณเกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงเนาะในด้านต่างๆ ก็ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับวิบากกรรมต่างๆเนาะที่คุณเจอ เป็นช่วงที่คุณ ในเวลานี้ก็อาจจะมีความทุกข์ มีความ รู้สึกทำไมต้องเกิดแต่เรื่องเลวร้ายกับคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าทำไมคุณก็คิดคนอื่นในด้านดี มองคนอื่นในแง่ดี ให้อภัยแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่น แต่ทำไมเจอแต่เรื่องราวแย่ๆ ก็ด้วยวิบากกรรมเนาะ เราไม่รู้ว่าเราทำอะไรมา พอ Judgment ขึ้นมาก็คือมันเป็นเรื่องของการ สลายวิบากกรรมมันคือโชคชะตาที่คุณต้องเจอ มันกำลังจะ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะก็อารมณ์ถ้ามันรู้สึกแย่ๆก่อนหน้านี้เดี๋ยว เหมือนคุณจะปรับตัวได้อารมณ์จะดีขึ้นถึงมันจะมีความอึดอัดอะไรบางอย่างบ้างหรือ วิตกกังวลเครียดในบางเรื่องบ้างแต่ในจิตใจของคุณก็ยังเป็นตัวของคุณก็คือ มองคนอื่นในด้านดีอยู่ดีอะค่ะก็ให้อภัยเนาะ ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้คุณ มีสิ่งที่ปกป้องคุณก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ถึงคนอื่นไม่เห็น ในด้านของการแสดงออก ในความจริงใจถึงเขาจะอิจฉาริษยาแต่คุณก็ยังให้อภัยคุณก็มีคนที่คอยจับจ้องมองคุณทำดีย่อมได้ดีเสมอนะคะก็ High Priestess หมายถึง ช่วงนี้คุณเซนส์ดีแล้วก็เป็นเรื่องของการถูกสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จาก เจ้านายจากผู้ใหญ่ สนับสนุนทำให้คุณ ผ่านเรื่องราวหรืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาได้หรือคุณจะเจอเส้นทางของความสำเร็จในบางเรื่องบางอย่าง เมื่อคุณสูญเสียบางอย่างคุณจะได้อะไรมาในบางเรื่องที่ดีกว่าเดิมเสมอนะคะขอให้คุณเชื่อว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่คอยมองคุณอยู่ว่าคุณทำอะไรสิ่งที่คุณทำนั้นก็คือเป็นด้านของทำดีย่อมได้ดีเนาะคุณต้องรู้ว่าคุณทำอะไรไว้ แล้วมันจะส่งเสริมในด้านนั้นให้กับคุณด้วยก็เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่าดวงของคุณกำลังจะดีขึ้นคุณกำลังจะพ้นทุกข์พ้นเคราะห์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สิ่งที่คุณให้ไปการทำบุญทำทานการให้อภัย คุณจะได้ในเรื่องของจิตใจที่เข้มแข็งการมีชีวิตที่ดีขึ้นการมีบ้านการมีครอบครัวที่ดีการมีเงิน ไม่ต้องกลัวใครทำดีย่อมได้ดีเสมอสิ่งที่มันชัดเจนที่สุดก็คือ วิบากกรรมก็ทำหน้าที่ของเขาเหมือนกันนะคะใครทำอะไรคุณไว้ก็จะได้รับสิ่งนั้นตอบแทน แล้วก็ช่วงนี้ดวงของคุณดีขึ้นมากๆยิ่งทำดียิ่งได้ดีเสมอก็มีเกณฑ์จะได้เงินนะคะการเปลี่ยนแปลงชีวิตจะดีขึ้นการเงินจะฟื้นตัว เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไร ว้าว The Sun ขึ้นมาชีวิตที่จะรุ่งเรืองโอกาสของความสำเร็จในเรื่องของการงานมีเข้ามาคุณเป็นคนที่ เข้ากับคนอื่นได้ง่ายทำอะไรก็ดูราบรื่นแต่ว่าที่มันสะดุดติดขัดก่อนหน้านี้ด้วยความรู้สึกที่แย่ๆก็เพราะว่ามีคน ที่คอยขัดแข้งขัดขาคอยขัดขวางหรือ เหมือนกับว่ามาทำร้ายจิตใจเนาะบางท่านก็เจอความอึดอัดในด้านของจิตใจ การถูกบูลลี่การถูกเอารัดเอาเปรียบคนที่แบบมองคุณในแง่ลบเนาะก็ ใส่ร้ายใส่ความนินทาลับหลังอะไรแบบนี้มันพอคุณได้ยินคุณก็รู้สึกผิดหวังแล้วก็เศร้าใจแล้วก็มัน รู้สึกสูญเสียในด้านของจิตใจ ก็เลยทำให้คุณเป็นคนที่เก็บตัวคิดมากเครียดกับในทุกๆเรื่อง เข้าสังคมก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้น มองคุณในแง่ไหนเพราะคุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการใส่หน้ากากเข้าหาคุณเป็นสังคมที่ไม่จริงใจอะค่ะทำให้คุณเสียความรู้สึกมากๆก็ตอนนี้คุณอาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวทำในงานของตัวเอง ทำในส่วนของตัวเองแต่ไม่เข้าสังคมไม่เข้าไปสูงสิงวุ่นวายกับคน หมู่มากก็ แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่คุณได้โฟกัสกับในเรื่องของงานได้เต็มที่ทำให้คุณเกิดในเรื่องของความสำเร็จการมีชื่อเสียงบางท่านอาจจะผันตัวไปเกี่ยวกับงานออนไลน์งานเบื้องหลังหรืออาจจะผันตัวไปสู่งานที่สองที่มันจะเกิดความสำเร็จการมีชื่อเสียงเกิดขึ้นดูคุณจะไม่ใช่คนที่ทำอะไรแค่อย่างเดียว บางท่านก็อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนาะการถูก support เกิดขึ้นดวงของคุณกำลังดีขึ้นในเรื่องของงานงานเฮงงานปังมากการค้าการขายการส่งออกการมีลูกค้าการมีคู่มิตรจะมีเข้ามา อาจจะเป็นคู่มิตรใหม่ๆอาจจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะกว่าเดิมมีลูกค้ากระเป๋าหนักเข้ามาดูเป็นในเรื่องของการขยับขยายการเติบโตนะคะบางท่านอาจจะผันตัวเป็นเจ้าของกิจการการเกิดข้อตกลงการร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้นดูจะเฮงจะปังมากๆนะคะในเรื่องของงานของคุณในเดือนกันยายน จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เข้ามา เหมือนทำให้ธุรกิจการงานมันเฮงมันปังเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพเรือนวินาศจะเดินถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนลาภะ อยู่เป็นคู่มิตรกับดาวพระราหูเป็นคู่มิตรใหญ่จะได้โอกาสของการได้ลาภผลก้อนโตการงานประสบความสำเร็จสูงมากๆนะคะในช่วงเวลานี้ถ้าใครมีปัญหามีความกดดันมีความต้องอดทนขอให้คุณเชื่อว่าคุณจะสำเร็จเพราะว่า ดาวพระเสาร์จะให้อะไรแต่ละทีก็เหมือนมันยากหน่อยมันเหนื่อยหน่อยมันต้องอดทนหน่อยแต่ได้ลาภผลก้อนโตได้ความสำเร็จใหญ่ๆแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อบางท่านก็อาจจะถูกหวยโดยเบอร์นะคะเพราะว่าไพ่ของ The Wheel of Fortune ขึ้นมาถึง2ใบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของการเงินเป็นอย่างไร การเงิน คุณเคยเจ็บจุกมากๆเนาะกับการช่วยเหลือคนอื่น การเสียเงินเสียทองของคุณมันเกิดขึ้นเพราะการถูกหลอกถูกโกง คุณเป็นคนใจดีอะค่ะ ใครมาขอความเห็นใจมาขอความช่วยเหลือต่างๆ คุณก็ให้ไปจนตัวเอง บางคนหมดเนื้อหมดตัวเลยนะ เพราะว่า3ดาบขึ้นมาคือผิดหวังมากๆ เสียใจมากๆ ตัวเองก็ไม่มีก็ยังให้คนอื่นอะไรประมาณนี้ ก็คือมันไม่เหลือ ก็ มันด้วยวิบากกรรมอะไรต่างๆที่คุณกระทำมาไม่ว่าชาติไหนๆเนาะ เราไม่รู้ว่าเราทำกรรมอะไรมา มันก็เลยมาส่งผลในชาตินี้ ดูคุณจะกลับมาฟื้นตัวได้นะคะ แต่ขอให้ใช้เวลานิดนึง ขอให้คุณอดทนหน่อย เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ดวงในเรื่องของการเงินจะดีขึ้น บางท่านก็อาจจะเป็นเรื่องของการขยับขยายในช่วงนี้ การเงินจะค่อยๆดีขึ้น การได้งานใหม่ๆที่จะทำให้คุณได้เงินเข้ามา หรือบางท่านก็จะทำอะไรหลายๆอย่างมันมากกว่าหนึ่งช่องทางในเรื่องของการงานแบบพยายามจะสร้างรายได้ให้มันเยอะที่สุดอะค่ะ ดูคุณจะไม่ค่อยอยู่กับที่หรอก และช่วงนี้คุณดูมีความแฮปปี้มากขึ้น เพราะว่าการเงินก็จะเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทาง เพราะคุณก็ทำงานมากกว่าหนึ่งช่องทาง หรือคุณจะคล่องขึ้น การหมุนเงินดีขึ้นในช่วงนี้ หรือบางท่านอาจจะเป็นรายรับที่เข้ามาเยอะ แต่ว่ามันก็เป็นรายรับที่มันผ่านมือเนาะ การหมุนเงินได้ทัน เป็นเดือนที่คุณจะหมุนเงินได้ทัน การเงินเข้ามาแต่มันก็ออกไป อาจจะยังเก็บเงินไม่ได้ แต่คุณก็จะ หาเงินมา support มาใช้จ่ายได้ทันท่วงทีเหมือนกัน ก็เป็นเดือนที่จะได้ทรัพย์มาก ได้เงินมาก แล้วก็กินดีอยู่ดีมีความอุดมสมบูรณ์ ถึงมันจะเก็บไม่ได้ แต่คุณก็มีความกินดีอยู่ดีเนาะ ก็ระวังในเรื่องของการกินอยู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะอ้วนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักของคนโสด คนโสดดูจะเป็นความรู้สึกแย่ๆที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ คุณอาจจะไปเจอคนที่ เป็นความรักที่ไม่ดีเนาะ ก็อาจจะ อกหักมาก่อนหน้านี้ คนคนนี้ก็ เหมือนทำให้คุณ คิดลบอะค่ะ ในด้านของการมีคู่ ด้วยชะตาฟ้าลิขิตก็มีเกณฑ์จะได้เจอนะคะ อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเก่ง เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวของความรักมาพอสมควร มันเป็นโชคชะตา มีเกณฑ์จะ ได้เจอคนเก่าๆ คนจากอดีตชาติ คนที่รู้สึกคุ้นเคยมากๆ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือเป็นคนที่หน้าตาดี เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆ มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอคนคนนี้มีเสน่ห์ หรือคนคนนั้นจะ เหมือนกับเสน่ห์ของคุณดึงดูดเขาเข้ามาด้วย มีเกณฑ์จะได้เจอด้วยโชควาสนา ด้วย บุญบารมีก็ได้ที่จะได้เจอนะคะจะเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลเข้ามา support เข้ามา เป็นโชคลาภลาภะให้กับคุณมาส่งเสริมให้คุณได้ มีความก้าวหน้ามาสนับสนุนช่วยเหลือมาเป็นคนที่มาเกื้อกูลทำให้โชคชะตาของคุณมันดีขึ้นมากๆด้วย แล้วก็อะไรที่มันแบบ เจ็บช้ำน้ำใจรู้สึกผิดหวังมาก่อนหน้านี้คนคนนี้จะมาเติมเต็มให้กับคุณมากๆโดดเด่นกับชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนูนะคะชาวธาตุไฟหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีมีนก็ได้มีเกณฑ์จะได้พบได้เจอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อความรักความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เจ้าสำราญ ขยันหมั่นเพียร เพื่อนฝูง ร่วมแรงร่วมใจ ทรยศโอ้ ระวังนะคะคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนการเข้าสังคมบ่อยๆของคุณอาจจะ ไปเจอคนที่มาแย่งแฟนคุณก็ได้ เหมือนกับว่าไพ่ขึ้นมาเตือนการเข้าสังคมบ่อยๆการเจอเพื่อนฝูงบ่อยๆอาจจะทำให้คู่ของคุณนอกใจไปมีคนอื่นได้ หรือ มันมีเกณฑ์ที่แบบเนี่ยไพ่ของสามถ้วยสามเหรียญแล้วก็ทรยศมันเป็นเรื่องของบุคคลที่3ที่จะเข้ามา มีคนแอบส่องแอบมองหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ที่เผลอใจนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะที่ความรักครั้งนี้มันอาจจะสั่นคลอนกับคนที่เป็นบุคคลที่3ที่เข้ามาอาจจะเป็นทางด้านของคุณก็ได้อาจจะเป็นทางด้านของเขาก็ได้เพราะด้วยของความที่ มีเสน่ห์ หรือไม่ก็เจ้าชู้ไม่ว่าเขาหรือคุณก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร ย้ายถิ่น เฉิดฉาย ป๋า นักกลยุทธ์ แล้วก็สุขสบาย ดูจะ มีเกณฑ์การเดินทางความรักดีขึ้นนะคะเพราะว่าไพ่ของคู่ขึ้นมาเนาะก็ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรคุณจัดการได้หมด คนคนนี้ก็เหมือนกับคู่ศีลเสมอกันน่ะมันเป็นอะไรที่มันเท่าเทียม คิดไปในทิศทางเดียวกันความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆมันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนมันเป็นอะไรที่มันคล้ายๆกันความรู้สึกคล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกันมันไปด้วยกันได้แล้วก็ ดูจะฉลาดกันทั้งคู่ความรักมันก็เลยเหมือนศีลเสมอกันนะคะ ถึงจะไม่ยอมกันถึงจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความแบบ ไม่เข้าใจอะไรกันก่อนหน้านี้เหมือนก็รู้ทันกัน ก็เหมือนไปกันได้เรื่อยๆอาจจะด้วยความที่เป็นคู่จากอดีตชาติก็ได้ที่เป็นคู่บุญนะคะ ก็ช่วงนี้ดูจะ happy ในเรื่องของการเงิน การอยู่ด้วยกันก็ส่งเสริมในเรื่องของการมีเงินมีทอง มีความอุดมสมบูรณ์ มีความร่ำรวย ช่วงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการใช้เงิน การเดินทาง การท่องเที่ยว การปนเปื้อกันในเรื่องของการใช้เงินก็ได้นะคะ ดูจะมีความสุขเนาะ แล้วก็ ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งจะสร้างในเรื่องของการมีเงินมีทองด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่สำรับนี้จะเกิดอะไรกับชาวลัคนาราศีเมษอีกบ้าง ในเดือนกันยายน 2568 การมีความเครียด ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องยุ่งๆ เรื่องความเครียด การต้องจัดการปัญหา ที่เกี่ยวกับคู่ค้าคู่หุ้นส่วนความรักก็ได้ แต่ว่า ก็จะมีคนเข้ามาช่วยได้เหมือนกัน ถึงจะมีปัญหาอะไร คุณจะมีคนเข้ามา support มาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูล มาเอื้อกันนะคะ หรืออาจจะมาช่วยกันในเรื่องของการแก้ปัญหาได้ ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ อยากจะสร้างรายได้ อยากสร้างเงินสร้างทอง อยากสร้างตัวตน อยากสร้างครอบครัวก็ได้ในบางท่านเนาะ ก็จะเป็นเรื่องของการได้คู่เข้ามา คู่มิตร คู่หุ้นส่วนคู่ สัญญาการค้าการขายดูมีอุปสรรคปัญหาแต่ก็จัดการได้ด้วยดี ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น แล้วก็ Cancer ภพเรือนพันธุ บางท่านก็มีเกณฑ์จะได้ซื้อบ้าน มีอาจจะได้ทรัพย์สินก้อนโตเข้ามาในช่วงนี้ แล้วก็อควาเรียสราศีกุม ก็ราศีกุมมีดาวพระเสาร์กับดาวพระราหูอยู่ร่วมกันในภพเรือนลาภะ ก็มีงานที่มีความมั่นคงเกิดขึ้น มีเรื่องของรายได้จากงาน มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา มีเรื่องที่ต้องบุกเบิกในเรื่องของการงาน หรือมีความเครียด แต่ก็จัดการได้ มีคู่ค้าคู่มิตรคู่หุ้นส่วนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนเกื้อกูลหรือมาช่วยแก้ปัญหาได้ ก็ดูจะเป็นเรื่องของการถูก support ด้วย ก็การงานโดดเด่นมากๆ มีเกณฑ์จะได้ในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ที่จะมากขึ้นด้วยนะคะ ในเดือนกันยายน 2568 เดี๋ยวเรามาดูกันกับไพ่สำรับนี้ เลขเด่นนำโชคของชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างไร จะได้เลขอะไร The Sun ขึ้นมา ว้าว ไพ่ของการได้เงิน 19 แล้วก็ The Wheel of Fortune ว้าว 190 เป็นเลขเด่นนำโชคให้กับคุณในเดือนกันยายน 2568 ค่ะ ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารักหรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางทางช่อง Super Thanks ก็ได้แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ